กราบสวัสดีนะคะ วันนี้พาพี่ดวงดาวมาล้างเนื้อล้างตัวตอนเช้าๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ มาให้กำลังใจกับครอบครัวของเรากันได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ อยู่ที่สวนช้างนะคะ สวนยางอยู่ตัวเดียวเลยนะคะ ครอบครัวของเรานะคะ นี่นะคะ น้องๆของเราก็มาคอยให้กำลังใจพี่พังดวงดาวใช่ไหมคะ มะม่วง เชอรี่ นะคะ นี่นะคะ ครอบครัวของเรานะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ วันนี้พาพี่ดวงดาวมาอาบน้ำแต่ตอนเช้าๆเดี๋ยวค่อยเดินออกกำลังกายนะคะ เพื่อจะให้พี่ดวงดาวไม่เครียดนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในสวนนะคะ ตัวเดียวนะคะ พี่ดวงดาวไม่มีเพื่อนนะคะ อาจจะเกิดความเครียดได้ว่าอ้าวเพื่อนๆหายไปไหนหมดเนาะนะคะ เพื่อนๆฉันหายไปไหนนะคะทำไมเพื่อนๆฉันไม่มีเพื่อนฉันไปไหนเนาะนะคะ พี่ดวงดาวบอกว่าเพื่อนๆหายหมดเลยนะคะยังไงก็นะคะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ แวะเมตตานะคะ พี่พังดวงดาวนะคะ ผลไม้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ เราทำการขายผลไม้นะคะ เพื่อที่จะให้หมดก่อนนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ หลังจากที่3-4 ทุ่มไปแล้วนะคะ มันมืดนะคะ มันน่ากลัวนะคะ มันจะเกิดอันตรายได้นะคะกราบเรียนเชิญเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ยังไงก็วันนี้นะคะ ก็ขอตัวก่อนนะคะ ไว้พบกันไว้คลิปหน้านะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ ครับสวัสดีค่ะ